สวัสดีจ้าขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องฮังหนู Channel มื้อนี้สิพามาต้มส้มปลานิลเด้อจ้า ต้มแซ่บๆเลยข้าวแลงกับข้าวแลงเฮามื้อนี้ล่ะ เครื่องเฮาก็มีนี่ล่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมแดง หอมอิหยังกับผักชีใบเลื่อยต้นหอมผักชี ใส่บักขามเปียก ไปเฮาไปลงมือกันเลยบัดนี้ ใส่พริก ลงไป แล้วก็ ข่าต้นตะไคร้ใบมะกรูด ข่า รากผักชีด้วย หอมแดง เครื่องเน้นๆ อ้าปาก มะขามเปียก เดี๋ยวอีกรอบก่อนสิเอาปลาใส่ ปรุงเครื่องก่อนจั่งสิเอาปลาใส่ ปรุง ใส่เกลือ รสดี ชูรสนิดนึง นี่เราก็ใส่ปลาเลย ปลาลงไป ตัวใหญ่ๆเลย โอ้ยเนาะ เออ ตักก็บ่อยากลงเว้ย เออ อืมปิดฝาบ่ต้องคนเด้อมันจะคาว รอเดือด น้ำเดือดแล้วเรามาใส่ผักบัดนี้ ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อย หอมบัดนี้ หอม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  ชิมมันกัน พอดีป่ะ เดี๋ยวนะ พอดีละ เปรี้ยวหน่อยๆ เปรี้ยวบักขาม ใส่ใบกะเพรา แล้วใส่ใบกะเพราลงไป สูตรนี้ใส่ใบกะเพราเด้อ หอมห่วยห่วยแล้วบัดนี้ สุกแล้วจ้า ต้มส้มปลานิล ใส่ใบกะเพราหอมหอม เท ฮ้อนเด้ล่ะ โอ้ เออ มาเด้อมาเด้อต้มปลานิลแล้วล่ะต้มส้มปลานิล อ่ะ แกงซอนมัน แจ่ว เนื้อปลา ส้มมะลำนี่ดิส้มมะขาม พอดีบ่ พอดีบ่ ใส่ใบกะเพราน้ำหอม สดหอมๆแซ่บคัก ค่ะ อืมเยี่ยม ใส่บักนาว แซ่บ นี่เด้เนื้อมันไหม อืม นี่หัวมัน อืม อืม ตำแจ่วพริกผง มาเด้อมาสดน้ำโกโก้นำกัน หอมสมุนไพร ลองไม่เขียนดอก อิ่มแล้ว ต้มปลาต้มส้มปลานิล ใส่บักอ่อน ใส่บักขามเปียกแซ่บแซ่บส้มแซ่บ ใส่ใบกะเพราน้ำหอมเผ็ดหอม แซ่บอีหลี จั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมด้วยเด้อจ้าถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮังหนู Channel ด้วยจ้าไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีจ้า